วันนี้จะพามาดูวิถีชีวิตของ ชาวชนบท ตำบลแม่ปัง อำเภอพร้าว จังหวัดเชียงใหม่ วิถีชีวิตของชาวบ้าน จะปลูกลำไยกับปลูกข่าปลูกตะไคร้ขาย วันนี้อากาศดีนะครับ มีหมอกลงด้วย จะเข้าหน้าหนาวแล้วครับ ดูนะครับ หมอกลงแล้ว บรรยากาศสวยงาม น่ามาเที่ยวกันนะครับ วิถีของชาวชนบทนะครับ ทำสวนลำไยเป็นหลักกับปลูกข่า ขายนะครับ ดูบรรยากาศนะครับ หมอกลงสวยงามครับนี่ใกล้หน้าหนาวแล้ว ต่อไปก็ใส่เสื้อหนาวกัน สวยๆหล่อๆ ดูนะครับเขาจะปลูกผัก รับประทานกันพริกกะเพรานะไม่ต้องไปซื้อตลาด ดูครับ วิถีชีวิตชาวบ้านเลี้ยงไก่ ไว้รับประทาน เลี้ยงไก่ ขายได้กินได้ ปลูกผักไว้กินเอง ยุคนี้ผักแพง แพงทุกอย่างนะ ปลูกกล้วยหอม นี่กล้วยหอมทอง เอาไว้ขายก็ได้นะวางขายตามข้างทาง นี่สวนลำไยนะ หมอกกำลังลงครับจะหนาวแล้วครับ โอ้ครับบรรยากาศ ถ้าหน้าหนาวจริงๆหมอกจะหนาก็นี่ครับ ดูนะครับน่ามาเที่ยวนะครับเชิญได้นะครับ หมู่บ้านสบปัง ติดกับวัดหลวงปู่แหวนสุจินโน ก่อนจะถึงวัด500 เมตร นะครับเรียนเชิญนะครับ